เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องลึกลับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้านเก่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเยี่ยมญาติ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมผีบ้านเก่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสยอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องผี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสยองขวัญไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าผีไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความลึกลับ การไปเยี่ยมญาติ ฉันเดินลงจากรถ พื้นดินชื้นและเย็นใต้ฝ่าเท้า บ้านไม้หลังเก่าตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้สูง แสงแดดส่องไม่ถึงระเบียงหน้าบ้าน ประตูไม้เปิดแง้มอยู่ เสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างดังครืดคราด กลิ่นอับลอยออกมาตามอากาศ กลิ่นเหมือนฝุ่นเก่าและความทรงจำที่ถูกทิ้งไว้ ฉันก้าวเข้าไปข้างใน พื้นไม้ส่งเสียงเอี๊ยดทุกครั้งที่ขยับตัว รูปถ่ายครอบครัวแขวนเรียงรายบนผนัง ดวงตาในรูปเหมือนกำลังมองตามฉัน เสียงหัวเราะดังมาจากห้องด้านใน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า อากาศในบ้านเย็นลงอย่างช้าๆ ขนที่แขนของฉันลุกขึ้นโดยไม่รู้ตัว ฉันเรียกชื่อญาติ เสียงของฉันสะท้อนกลับมาเพียงอย่างเดียว ผ้าม่านขยับเบาๆ ทั้งที่ไม่มีลมพัด ฉันเดินเข้าไปใกล้ห้องครัว กลิ่นอาหารเหมือนเพิ่งทำเสร็จ หม้อบนเตายังอุ่น แต่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง ช้าและหนัก หัวใจเต้นแรง ลมหายใจเริ่มสั้น ฉันหันกลับไปมอง เงาคนยืนอยู่ตรงปลายทางเดิน ใบหน้าถูกบดบังด้วยความมืด แต่ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ พื้นไม้สั่นไหว เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ อากาศรอบตัวฉันแน่นและอึดอัด ราวกับบ้านทั้งหลังหายใจพร้อมกัน มือของฉันเย็นเฉียบ ทั้งที่เหงื่อไหลเต็มฝ่ามือ เงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้า ระยะห่างใกล้จนได้กลิ่นลมหายใจ ฉันมองเห็นรอยยิ้มช้าๆปรากฏขึ้น รอยยิ้มที่ฉันจำได้ดีจากอดีต เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู เรียกชื่อฉันด้วยน้ำเสียงที่ไม่ควรได้ยินอีก ประตูบ้านปิดลงเองอย่างแรง ความมืดเริ่มกลืนกินทุกอย่าง หัวใจฉันเต้นดังจนได้ยินชัด ร่างนั้นเอื้อมมือมาหา และในวินาทีนั้นเอง ฉันเริ่มรู้ว่าเหตุผลที่ถูกชวนมาเยี่ยมญาติในครั้งนี้ อาจไม่ใช่เพียงแค่การคิดถึงกัน ความมืดยังคงกดทับสายตา แต่กลิ่นอับกลับชัดเจนยิ่งกว่าเดิม กลิ่นของไม้เก่า กลิ่นของลมหายใจที่ไม่ควรมีอยู่ มือที่เอื้อมมาหยุดอยู่ใกล้หน้าอก ความเย็นแผ่ซ่านผ่านอากาศ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้าชนกับขอบพรมขาดรุ่ย เสียงผ้าถูพื้นดังแผ่ว เหมือนมีใครลากเท้าอยู่ด้านหลัง ผนังบ้านดูแคบลง เพดานเหมือนต่ำลงทุกวินาที รูปถ่ายบนผนังเริ่มเอียง กรอบไม้สั่นไหวเบาๆ ดวงตาในรูปดูเปลี่ยนไป แววตาแข็งและว่างเปล่า ฉันพยายามสูดลมหายใจ อากาศกลับหนักและขม เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม น้ำเสียงนั้นสั่น แต่เต็มไปด้วยความคุ้นเคย ชื่อของฉันถูกเรียกซ้ำ ช้า ยาว เหมือนยืดเวลาให้ยาวออกไป ปลายนิ้วของร่างนั้นเกือบแตะผิว ความเย็นไหลผ่านแขน ฉันได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงเดียวกับที่ได้ยินก่อนหน้านี้ เสียงหัวเราะนั้นไม่ได้มาจากคนเดียว มันดังมาจากรอบบ้าน พื้นไม้เริ่มส่งเสียงพร้อมกัน เอียด เอียด เหมือนบ้านกำลังขยับตัว ฉันหันไปมองทางประตู ลูกบิดหมุนช้าๆ เงาของใครบางคนเคลื่อนผ่านหน้าต่าง เงาซ้อนกันหลายร่าง ลมหายใจของฉันสั่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ กลิ่นอาหารจากครัวเปลี่ยนไป กลิ่นไหม้ กลิ่นคาว ฉันก้าวถอยอีกครั้ง หลังชนกับผนังเย็นเฉียบ เสียงเคาะดังขึ้น มาจากด้านในผนัง ไม่ใช่จากประตู ไม่ใช่จากหน้าต่าง เสียงเคาะดังจากข้างหลังผนัง เหมือนมีใครอยู่ภายใน ฝุ่นร่วงลงมาจากเพดาน ตกใส่ไหล่และเส้นผม แสงไฟกระพริบ สว่าง มืด ในแสงวูบหนึ่ง ฉันเห็นใบหน้าเพิ่มขึ้นรอบตัว ใบหน้าของญาติ ใบหน้าที่ฉันเคยรู้จัก ผิวซีด ดวงตาดำสนิท ปากขยับพร้อมกัน แต่ไม่มีเสียงออกมา อุณหภูมิในบ้านลดลงอย่างรวดเร็ว ลมหายใจกลายเป็นไอจางๆ ฉันรู้สึกถึงแรงกดที่หน้าอก เหมือนมีน้ำหนักวางทับ เสียงฝีเท้าเริ่มดังรอบด้าน ใกล้ ใกล้ขึ้น พื้นไม้สั่นแรงขึ้น กรอบรูปหล่นลงแตกกระจาย เศษกระจกสะท้อนเงาที่บิดเบี้ยว เงาของฉันไม่เหมือนเดิม เงานั้นยืดยาว ไหลรวมกับเงาของคนอื่น เสียงกระซิบเริ่มทับซ้อน หลายเสียง หลายทิศทาง คำพูดฟังไม่ชัด แต่เต็มไปด้วยความต้องการ กลิ่นอับกลายเป็นกลิ่นเน่า เหมือนบางอย่างถูกเก็บไว้นานเกินไป ฉันพยายามขยับขา แต่พื้นเหมือนดูดรั้งเอาไว้ ความเย็นซึมผ่านฝ่าเท้า ไต่ขึ้นมาช้า ไม้ยมก มือหนึ่งแตะไหล่ อีกมือแตะข้อมือ สัมผัสนั้นแข็ง ไร้ความอบอุ่น เสียงลมหายใจดังใกล้หูทั้งสองข้าง ราวกับถูกล้อม แสงไฟดับลงอีกครั้ง คราวนี้นานกว่าเดิม ในความมืด ฉันได้ยินเสียงประตูอีกบานเปิดออก เสียงบานพับดังยาว ลึก หนัก กลิ่นใหม่ลอยเข้ามา กลิ่นดินเปียก กลิ่นฝนเก่า เสียงน้ำหยดดังเป็นจังหวะ จากที่ใดสักแห่งในบ้าน ฉันรู้สึกว่าพื้นเอียง ร่างกายเสียการทรงตัว เสียงกระซิบหยุดลงพร้อมกัน ความเงียบเข้ามาแทนที่ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เต้น กระแทก แสงไฟติดขึ้นอีกครั้ง แต่บ้านไม่เหมือนเดิม ผนังเปลี่ยนสี เพดานมีรอยแตกร้าวยาว ทางเดินด้านหน้าดูยาวกว่าที่ควร ปลายทางมืดสนิท ร่างเงาตรงหน้าขยับออกไปช้าๆ เหมือนชี้นำให้เดินตาม มือที่จับอยู่คลายออก แต่ความเย็นยังคงอยู่ เสียงฝีเท้าหยุดลง ทุกอย่างรอคอย ฉันก้าวเท้าไปข้างหน้า พื้นไม้ส่งเสียงต่ำและลึก อากาศรอบตัวสั่นไหว เหมือนบางสิ่งกำลังตื่น ผนังสองข้างเริ่มขยับเข้าหากัน ช้า แน่น เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังชัด ชื่อของฉันดังพร้อมกัน จากทุกทิศ เงาด้านหน้าหยุด ร่างนั้นหันกลับมา ใบหน้าเริ่มชัดขึ้น รายละเอียดคุ้นเคยเกินไป ดวงตานั้นจ้องตรงมา ลึก ว่าง ปากขยับช้าๆ เหมือนกำลังจะพูดบางอย่าง พื้นใต้เท้าเริ่มแตกร้าว เสียงไม้หักดังขึ้น ลมเย็นพัดผ่านทางเดิน พัดผ่านร่างของฉัน ความมืดด้านหลังเคลื่อนไหว เหมือนกำลังไหลเข้ามา ฉันยืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างเงา ระหว่างเสียง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เพดานส่งเสียงคราง แรงกดบนหน้าอกเพิ่มขึ้น ลมหายใจติดขัด เงาด้านหน้าก้าวเข้ามาอีกครั้ง ช้า มั่นคง และในขณะที่ปากนั้นเปิดออก เสียงแรกกำลังจะหลุดออกมา ได้เลย ต่อไปนี้คือตอนจบของเรื่องที่จะปิดเรื่องอย่างลึกลับและชวนสะท้อน แต่ไม่ทิ้งความรู้สึกค้างคาเกินไป เสียงนั้นเริ่มชัดเจนขึ้น แต่ไม่ได้เป็นคำพูดที่น่ากลัว กลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เหมือนเสียงของญาติที่ฉันคิดถึง แสงไฟสว่างขึ้นทั่วบ้าน ความมืดค่อยๆจางไป พื้นไม้หยุดสั่น ฝีเท้าหายไป ร่างนั้นเริ่มเลือนหาย เหมือนควันลอยขึ้นจากเตาไฟ อากาศกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นอาหารค่อยๆจาง ฉันยืนอยู่คนเดียว แต่ไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป รูปถ่ายบนผนังยังคงมองมาที่ฉัน แต่ดวงตาไม่ว่างเปล่าอีกแล้ว ฉันก้าวออกจากบ้าน ลมเย็นพัดผ่านหน้าอย่างอ่อนโยน แม้ว่าบ้านจะเงียบสงัด ฉันรู้สึกถึงความรักและความทรงจำที่ยังคงอยู่ และฉันเดินกลับไปที่รถ หัวใจเต็มไปด้วยความอุ่น และความเข้าใจว่า บางครั้งความลึกลับที่น่ากลัว กลับเป็นสะพานพาเรากลับไปสู่ความทรงจำและความผูกพัน ถ้าต้องการผมสามารถทำต่อให้เวอร์ชั่นพร้อมและในภาษาไทยจากเรื่องนี้เต็มความยาวนาทีให้คุณพร้อมโพสต์ได้ทันที คุณอยากให้ผมทำต่อเลยไหม